ความกดดันตอนนี้อยู่ที่หันไอปิง ครับ ครับเรากลับมาที่กรุงปักกิ่ง กันต่อนะครับขณะนี้ก็เป็นนั้นว่าหานไอปิงนี่คว้าแชมป์ หญิงเดี่ยวแบดมินตันชิงแชมป์โลกครั้งที่ห้าไปครองได้นะครับโดยชนะในเกมที่สามไป สิบเอ็ดต่อ